สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเรียนรู้เนื้อหาในเรื่องรหัสลำลองแบบทางเลือกกันค่ะ หรือว่าเราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า รหัสลำลองแบบมีเงื่อนไขนะคะ โดยใช้เทคนิคการสอนแบบ KWDL ค่ะ เรามาพิจารณาโจทย์ปัญหากันดีกว่านะคะ ว่าโจทย์ปัญหาวันนี้คืออะไรค่ะสำหรับโจทย์ปัญหาวันนี้นะคะก็คือเด็กหญิงมีนานะคะได้รับเงินจากผู้ปกครองมาจำนวนหนึ่งค่ะ และต้องการไปซื้อน้ำดื่มนะคะที่ห้องสหกรณ์ของโรงเรียน ซึ่งถ้ามีเงินเหลือนะคะก็จะนำมาซื้อขนมเพื่อมารับประทานค่ะ โดยในขั้นตอนจากโจทย์นี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหาจากเหตุการณ์ข้างต้นให้ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเริ่มเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ โดยใช้เทคนิค KWDL กันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะตัว K ค่ะ หรือว่า What we know ค่ะ เป็นการศึกษาว่าโจทย์นะคะบอกอะไรกับเราบ้างค่ะ ซึ่งสิ่งที่โจทย์บอกเรานะคะก็คือเด็กหญิงมีนานะคะ ได้รับเงินจากผู้ปกครองมาจำนวนหนึ่งค่ะ และต้องการที่จะไปซื้อน้ำดื่มนะคะ ที่ห้องสหกรณ์ของโรงเรียน ถ้ามีเงินเหลือนะคะ ก็จะนำไปซื้อขนมเพื่อมารับประทานค่ะ เมื่อเราทำการวิเคราะห์นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมานำสู่ในการวิเคราะห์นะคะ ในขั้นต่อไปค่ะ ซึ่งก็คือขั้นตัว W ค่ะ หรือว่า what we want know นะคะ ก็คือในการหานะคะ วิธีการหาคำตอบค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะพิจารณานะคะว่าโจทย์ต้องการทราบอะไรนะคะ รวมไปถึงวิธีการในการหาคำตอบของสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบในครั้งนี้นะคะ ก็คือโจทย์ต้องการทราบนะคะว่าเด็กหญิงมีนานะคะ หลังจากที่ซื้อน้ำดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีเงินเหลือนะคะ ก็จะนำไปซื้อขนมนะคะ ได้หรือไม่ได้นะคะ ซึ่งในลักษณะของคำถามข้อนี้นะคะ สังเกตว่ามีคำว่าถ้าขึ้นมานะคะ คำว่าถ้าเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คำถามนะคะ มีลักษณะของคำตอบนะคะ แบ่งออกเป็นสองทางเลือกค่ะ นั่นก็คือเป็นลักษณะของการถามนะคะ แบบมีเงื่อนไขนั่นเองค่ะ โดยวิธีการหาคำตอบนะคะ เราก็จะต้องหาคำตอบนะคะ โดยการเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหาค่ะ ในรูปแบบของรหัสลำลองแบบทางเลือกนะคะ หรือว่าแบบมีเงื่อนไขนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเราเลือกวิธีการเขียนลักษณะนี้นะคะ ก็จะเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบค่ะ เรามาดูในขั้นต่อไปกันนะคะ ก็คือขั้นที่สามค่ะ ตัว D นะคะ หรือว่า what we do to find นะคะ ก็คือขั้นตอนของการแก้ปัญหาค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราได้เรียนรู้มาแล้วค่ะ ว่าเรานะคะจะใช้เทคนิคนะคะ การเขียนรหัสลำลองนะคะ แบบทางเลือกค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีทางเลือกนะคะ แสดงว่ามันต้องมีในลักษณะของใช่หรือไม่ใช่นะคะ สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เริ่มต้นค่ะ ต่อไปขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือเดินเข้าสหกรณ์ค่ะ ขั้นที่สองนะคะ ก็คือซื้อน้ำดื่ม ซึ่งในขั้นตอนซื้อน้ำดื่มนะคะ เป็นขั้นตอนที่โจทย์กำหนดมานะคะว่าเราต้องทำ ส่วนขั้นต่อไปนะคะ หลังจากที่เรามีการซื้อน้ำดื่มแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีการพิจารณาเงินนะคะ ว่าเราสามารถนำมาซื้อขนมได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สามนะคะ เราจึงเขียนว่าถ้ามีเงินเหลือใช่หรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าใช่นะคะ เราก็จะนำเงินนั้นไปซื้อขนมมารับประทานค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่หมายความว่าถ้าเงินไม่เหลือนะคะ เราก็จะไปทำในขั้นตอนที่สี่ค่ะ ซึ่งขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือเราจะไปจ่ายเงินค่ะ เมื่อเราจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพิจารณาในขั้นที่ห้าค่ะ ว่ามีเงินทอนใช่หรือไม่นะคะ ซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยในบางครั้งเนี่ย บางคนอาจจะได้เงินทอน บางคนอาจจะไม่ได้เงินทอน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเงินที่นักเรียนจ่ายไปนะคะ มีจำนวนมากนะคะ หรือว่าพอดีนะคะ ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วนะคะ ถ้าใช่นะคะ ถ้าใช่ในที่นี้ก็คือมีเงินทอนค่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะ รอรับเงินทอนค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็คือไม่มีเงินทอน ก็ให้นักเรียนนะคะ ไปทำในขั้นตอนที่หกค่ะ ขั้นตอนที่หกนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนของการเดินออกจากสหกรณ์ค่ะ และบรรทัดสุดท้ายนะคะ เราจะเขียนคำว่าจบค่ะ เราจะเขียนคำนี้นะคะ ก็ต่อเมื่อมีการทำครบตามกระบวนการขั้นตอนที่โจทย์กำหนดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาศึกษาในขั้นตอนที่สี่กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ หรือว่าตัว L ค่ะ What we learn ก็คือขั้นของการสรุปนะคะ ว่าเราสามารถหาคำตอบได้อย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งในลักษณะกระบวนการของการหาคำตอบนี้นะคะ เราก็จะมีกระบวนการในการพิจารณานะคะ พิจารณาโจทย์อันดับแรกเลยค่ะว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ แล้วก็โจทย์ต้องการทราบอะไร เมื่อเราพิจารณาตามหลักแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องดูในข้อคำถามนะคะว่าลักษณะของโจทย์เป็นอย่างไรนะคะ เลือกรูปแบบของการแก้ปัญหานะคะ ในรูปแบบของรหัสลำลองเนี่ยได้เหมาะสม ซึ่งในกรณีนี้นะคะ เราก็สามารถสังเกตได้จากคำว่าถ้านะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มีคำว่าถ้านะคะ แล้วก็ระบุสิ่งที่จะต้องทำนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นนะคะ เราก็จะต้องนำไปพิจารณาจากองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะคะ ว่าสามารถทำได้นะคะ หรือว่า ทำไม่ได้ เมื่อเราพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ มีความแตกต่างนะคะ ซึ่งก็คือมีเงื่อนไขขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะคะ เรานะคะจึงควรเขียนรหัสลำลองนะคะ แบบทางเลือกหรือว่าแบบมีเงื่อนไขจึงจะเหมาะสมที่สุดค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหานะคะของการเขียนรหัสลำลองนะคะ แบบทางเลือกค่ะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ